เบล
ฮัลโหล
แม่เป็นคนนิวอิงแลนด์
เราจะมาแกะ
น่ารัก แต่ว่าแกร่งมาก
นาฬิกา
พ่อผมเป็นตรงกันข้ามเลยนะคุณ
วีโว่กัน นาฬิกาเพื่อสุขภาพ
อืมเขาเป็นพวกฝันกลางวัน มองดวงดาวเป็นนักดาราศาสตร์ เพิ่งเกษียณจากสแตนฟอร์ด
เพิ่งได้รับของ
อืมเขาอ้างว่าตัวเองเนี่ย
สดๆใหม่ๆตอนนี้
ค้นพบดาวหางประหลาดด้วยนะ
ก็แกะเลย
มันประหลาดแบบไหน
มันมีจุดโคจรอยู่ใกล้โลกมากที่สุด จากการคำนวณของเขา มันจะผ่านโลกในหน้าหนาวปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ
ไม่รู้จะแกะยังไง
แล้วผ่านไหม
โอ้ไม่ ไม่ มันไม่ผ่านนะ แต่ก็ ไม่ทำให้เราหยุดมองดูมันทุกปี มันเป็นเสมือนพิธีกรรมที่โตมาพร้อมกับผมเลยล่ะ พ่อยังส่องมันอยู่เลย
แกะยังไง
ไวน์อีกแก้วหนึ่งฉันอาจจะมองเห็นมันก็ได้
กลัวโดนของข้างใน
โอ้
มันก็อุ่นไว้
อืมในอิตาลีเขาชอบพูดกันว่า
นี่คือ
ปีคนรักและแก้วดื่มไวน์คือสิ่งที่ไม่ต้องนับ
ขุมทรัพย์ขุมสมบัติของเรา
ไวน์ถ้วย
อืม
เครื่องมือในการหาเงิน
ปีคนรักและแก้วดื่มไวน์
ของเราแบบ Passive Income
คือสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องนับ
ต่อไปในอนาคต
ฉันเห็น
เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะ ขอบคุณเพื่อนสาวมากๆ ที่คอยส่งต่อสิ่งดีๆให้กัน
ครับคุณ
คือ เราจะ
ผมชอบตอนคุณอ่าน
ชอบ อะไรเขาเรียกอะไร
อะไรนะ
หาสิ่งที่
ครั้งแรกที่เห็นคุณออกจากห้องประชุมบอร์ด
มาทำงานแทนเรา
คุณกำลังอ่าน ตัดผมไปข้างหลัง
เดี๋ยว
แล้วใส่ชุดสีน้ำเงิน หนังสืออักษรเบรล ผมถึงกับหยุดดู
คุณดูอยู่นานแค่ไหน
นานจนรู้ว่าคุณจะไม่ได้ตาบอด
นี่นะ มันก็
ผมจะรู้จักคุณ ไม่รู้ว่าโลกผม
มาแล้วแทนทรน นาฬิกา วีโว่ วอช นาฬิกาแห่ง เขามีคู่มือมาให้
ฉันคิดว่า
อันนี้จะได้สามเครื่อง
ฉันว่าฉันจำมันไม่ได้
อันนี้เป็นเครื่องใหญ่สำหรับคนที่มีปัญหาสุขภาพ หรือว่าเน้นดูแลตัวเองเน้นหา
ใช่หนังสือภาษานอร์วีเจียน มีเครื่องหมายอุมเลาอยู่เหนือพยัญชนะมันยากมากที่จะอ่านเข้าใจได้
รายได้เสริมก็คือเป็นเครื่องหลัก เนาะ อันนี้เราจะใส่เอง
คุณพูดได้
อันนี้เราจะให้แฟนเราใส่
อืม
และอันนี้จะให้
ไม่ฉันล้อเล่น
แม่ ที่ป่วย
เป็นอักษรเบรลของผู้เริ่มต้น
ก็ไม่เชิงว่าป่วยคือท่านแก่แล้วเนาะ
หรือนิทานสั้นของเด็กๆ
คือมันสามารถรู้ได้ว่าสมมติว่าวันนี้เขาจะเป็นลมเป็นล้มที่ไหน
ไม่ว่าคุณจะพูดอะไรผมก็เชื่อเธอ
อ่า เขาจะแจ้งมา
ผมแทบจะไม่รู้จักคุณ
อ่า ตามที่แบบ เราให้เบอร์ไว้อะว่าสามารถติดต่อใครได้ เขาล้มท่าไหนล้มตรงไหน คือสามารถหาพื้นที่หรือว่าพิกัดที่เขาอยู่ได้ เหมาะสำหรับ คนแก่มากๆ อ่า นี่นะ เดี๋ยวเรามาแกะกัน อันนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นอะไร ต้องถามเพื่อนอีกทีหนึ่ง แล้วเราก็ ศึกษา ทำไม่เป็นหรอก แต่ว่าเน้นว่าศึกษา
ไปไม่ต้องปล่อยมือ
ถาม เดี๋ยวก็เป็นเอง มันไม่มีอะไร ง่าย ได้มาง่ายๆ กว่าจะได้เงินสามร้อยก็ยังต้องทำงาน เลือดตาแทบกระเด็นกว่าจะได้เงินแต่ละบาท อันนี้ก็เหมือนกัน วิดีโออยู่ อันนี้เป็นเครื่องใหญ่ เครื่องใหญ่มันจะมีไอตัวคลื่นวัดคลื่น หัวใจแบบกระแสไฟอะไรสักอย่างเนี่ย
อ้าว นี่ก็ หืมฟันละครึ่งละหืมเหลืออยู่คนเดียวหืม
อันนี้เราไม่ได้ซื้อตามแฟชั่นนะ เราไม่ได้ทำตามแฟชั่น ไม่อยากได้
อรุณสวัสดิ์
ตามแฟชั่น แต่ว่าเราหาที่มาหรือว่ารายได้ เพิ่มรายได้อีกหนึ่งช่องทางโดยที่
มีคนต้องทำมาหากิน
อ่า มาแล้ว
โอเคฉันรู้แล้วฉันกลายเป็นตัวประกัน
ว้าวว้าวว้าว
คุณจะกลับมาอีกไหม
เดี๋ยวเราค่อยมาเซตกัน อันนี้แค่นี้ก่อนนะ อยากรู้ว่า
เออไม่มีใครแถวนั้นพูดถึงสเปนบ้างเหรอครับเนี่ย
มันจะให้เงินเราได้ยังไง เดี๋ยวค่อยมาตามต่อไป
มันไม่น่ารักทั้งหมดเลยนะ